โดยสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปครับอุบลราชธานีได้มีการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถวายเป็นพระราชกุศลครับสร้างมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ประชาชนแห่ร่วมงานอย่างเนืองแน่นมากกว่า สี่พันห้าร้อย คนครับ ที่สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพงไร่จับฉิกเสี่ยวเกาะหนึ่งเจ็ดครับได้จัดประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันเอกวุฒิชัยยศพิทักษ์เสนาธิการกรมทหารราบที่หกรวมด้วยนายชาญวิทย์ตันติสกลประธานกรรมการสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปและผู้สนับสนุนร่วมกันแจกข้าวสารอาหารแห้งให้ประชาชนผู้ยากไร้ซึ่งนะครับได้มีประชาชนจากทุกสารทิศมารับของแจกมากกว่า สี่พันห้าร้อย คนนะครับ งานประเพณีทิ้งกระจาดนะครับถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยจะจัดขึ้นในเดือนที่เจ็ดตามจันทคติของจีนงานประเพณีทิ้งกระจาดนะครับตามความเชื่อของชาวจีนก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดบุญทำทานให้แก่วิญญาณไร้ญาติพร้อมกับทำทานให้แก่ผู้ยากไร้อีกทางครับยังเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกหลานได้เฮ็ดบุญใหญ่นะครับแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วและก็สัมภเวสีไร้ญาติทั้งหลายเชื่อกันว่านะครับในเดือนเจ็ดนี้เป็นช่วงที่ประตูนรกเนี่ยเปิดเพื่อให้ดวงวิญญาณที่มีญาติหรือว่าบ่มีญาติได้มาเยือนโลกมนุษย์เพื่อมาเยี่ยมลูกหลานนะครับสำหรับพวกที่มีและสำหรับพวกที่บ่มีนะครับก็เพื่อเป็นการขอส่วนบุญส่วนกุศลโดยในปีนี้นะครับทางมูลนิธิได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งยาสามัญประจำบ้านรวมกว่า สี่พันหกร้อย ชุดไว้แจกให้ประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานซึ่งจะแจกนะครับเป็นไล่คนบ่ว่าสิเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการครับ